สวัสดีครับวันนี้คลิปแรกนะฮะเป็นการทดสอบการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับ ขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอหรือไม่นะครับติดตามนะครับ
ขณะนี้
สิบสอง นาฬิกา ทดสอบโซลาร์เซลล์ สาม กิโลวัตต์นะครับ การใช้กระแสไฟในบ้าน ขณะนี้เปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู กับค่าการใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านประจำก็จะมี ปั๊มน้ำ หนึ่ง นิ้ว ขนาด หนึ่ง แรงม้า มีตู้เย็น สาม สอง ตู้ ตอนนี้เหลืออยู่ สอง ตู้ ตู้ละ สิบ คิว นะแล้วก็มีตู้แช่ ร้อย คิว สิบ คิว กับ ห้าสิบ คิว ห้า คิว นะฮะ ห้า คิว ตู้แช่ จุ ห้าสิบ กิโลกับ หนึ่งร้อย กิโล ตอนนี้กระแสไฟที่ โซลาร์เซลล์จากแสงดวงอาทิตย์นี่ผลิตได้ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือ สองจุดห้า กิโลวัตต์ นะครับ อัตราการใช้ไฟรวมทั้งหมดในบ้าน นะเปิดแอร์หนึ่งเครื่องนะฮะ ใช้กระแสไฟฟ้าไปที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดสอง กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง วัตต์ นะครับ กระแสไฟ ส่งกลับคืนกลับคืนไปการไฟฟ้า ศูนย์จุดห้าเจ็ดแปด นะกิโลวัตต์นะหมายความว่าการผลิต กระแสไฟฟ้าของ ชุดโซลาร์เซลล์ สาม กิโลวัตต์นั้น นะครับ มีกระแสป้อนเข้า ภายในบ้านนี่พอเพียงยังเหลืออีก นะส่งคืนกลับไปที่ไฟฟ้า อีกจุดห้าเจ็ดแปดกิโลวัตต์นะอันนี้ก็เป็นเวลา สิบสอง นาฬิกานะครับ นะก็เปิดแอร์สบาย หมายความว่า ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อย่างเดียว นะครับไม่เสียค่ากระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โอเค <coughs> วันนี้ทดสอบเป็นวันแรกครับ นะไม่ได้เปิดแอร์กลางวันมาหลายวันแล้ว นะเพราะว่ากระแสไฟมัน วิ่งเข้า มิเตอร์ ดิจิตอล นะ single phase ลูกใหม่เนี่ย นะครับก็ โอ้มันวิ่งดีเหลือเกินนะครับเดือนแรกที่ที่วิ่งเข้าไป ในรอบเดือน นะตั้งแต่วันที่ สี่ เมษา ถึง สิบเจ็ด พฤษภานี่ คิดค่าไฟไป หกพันแปดร้อย บาท นะรอบใหม่ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภา จนถึง นะสิบหก มิถุนายนนี่ นะ สามพันสามร้อย นะประมาณนี้ สามพันสามร้อย อันนี้ก็หลังติดตั้งโซลาร์เซลล์เสร็จเมื่อวานแล้ววันนี้วันแรกเนี่ย นะค่าไฟรอบบิลนี้จะเท่าไหร่นะต้องต้องดูกัน ต่อไปกันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นการทดสอบให้เห็นว่าการใช้พลังงาน นะจากแสงอาทิตย์นั้นพอเพียง สำหรับการใช้ไฟในบ้าน นะแต่เพราะตอนกลางวันนะครับเนี่ยยังเหลืออีกนะฮะ นะ ตอนนี้ก็ยื่นเรื่องขอ ขายคืนไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้า นะฮะเพื่อ นะลด ค่าไฟฟ้าลงอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องรอผลการอนุมัติจากการไฟฟ้าก่อน นะหลังจากนั้นถ้าอนุมัติแล้ว นะครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะเอามิเตอร์ นะชนิดอ่านสอง สองตัวสองค่าสองทาง นะครับหรือมิเตอร์ ที โอ ยู นั่นแหละมาติดตั้งให้ใหม่ โอเคนะครับวันนี้ขอทดสอบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็คอยดูกำกำลังการผลิตของแผงโซลาร์เซลล์ นะจะลดต่ำลงกว่านี้ไหม นะถ้าลดต่ำลง นะครับก็จะใช้ กระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเข้ามาเสริม นะตอนนี้สรุปสุดท้าย กำลังการผลิตของแผงโซลาร์เซลล์ สองพันห้าร้อยสี่ วัตต์ นะภายในบ้านนี้ใช้ กำลังไฟตอนนี้ใช้เพิ่มขึ้นละ เป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วัตต์อ่าก็ยังคง ใช้กระแสไฟฟ้าทางเดียวคือทางพลังงานแสงอาทิตย์ โอเคนะครับ เวลานี้ สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีกลับมาดู การผลิตกระแสไฟฟ้าของโซลาโซลาร์เซลล์นะหรือ solar rooftop ของ เอ่อการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับติดตั้งให้ เอ่อ ตอนนี้ กำลังการผลิตนะครับแผง โซลาร์เซลล์รับผลิตได้ สองจุดห้าเจ็ดหก กิโลวัตต์นะครับ อัตราการใช้ไฟหลังเปิดแอร์แล้วเพิ่มขึ้นมานะเป็น สามจุดสองหนึ่งสาม กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้น แผง ที่ผลิตกระแสไฟฟ้า สองจุดห้ ห้า ใช้ไฟ สามจุดสอง กิโลวัตต์ นะต้องใช้กระแสไฟฟ้าจาก การไฟฟ้า มาเสริม นะครับ ศูนย์จุดหกสามเจ็ด กิโลวัตต์นะ เพราะฉะนั้นแดดตอนนี้กำลังการผลิตไม่เพียงพอ นะครับขาดไปจุดหกสามเจ็ดกิโลวัตต์ นะก็คือเสียค่าไฟไปนิดเดียวนั่นเอง นะครับอันนี้เป็น ผลสรุปจากการ ใช้กระแสไฟฟ้าที่ เปิด แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ด้วย นะจะต้อง นะครับดึงกระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้า นะส่วนภูมิภาคไป นะ จุดหกสามเจ็ดกิโลวัตต์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อน